สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ราศีกรกฎราศีพิจิกและก็ราศีมีนข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้สำหรับชาวธาตุน้ำเรามาฟังคำนายดวงของชาวธาตุน้ำไปได้ครับว่าดวงที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณเป็นข่าวดีด้านอะไรนะครับที่จะส่งเสริมดวงและพื้นดวงของคุณณช่วงนี้เป็นข่าวดีด้านไหนมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงชะตาของชาวธาตุน้ำแล้วนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับคุณนะครับที่เป็นข่าวดีสำหรับชีวิตเป็นด้านการงานการเงินหรือความรักนะครับมาฟังคำนายกันได้เลยครับมาเริ่มที่ต้นที่เซตแรกนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับทิศทางและสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับเป็นความมั่นคงที่เกิดขึ้นแบบเต็ม 100% นะครับในที่นี้เองเนี่ยเสถียรทั้งเรื่องของความรักเสถียรทั้งเรื่องของการงานนะครับและสิ่งที่คาดหวังและตั้งใจ3เรื่องนี้ถือว่าเป็นผลประโยชน์ที่ดีสำหรับคุณนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับช่วงต้นปีเนี่ยจนถึงกลางปีไม่ส่งผลดีนะครับอะไรที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ผิดหวังแบบทั้งหมดนะครับคาดเคลื่อนมีปัญหาตกลงไม่สำเร็จนะครับรวมถึงพันธะความสัมพันธ์นะครับถ้าคุณตั้งเป้าหมายกับใครไว้ในระยะยาวในช่วงที่ผ่านมาไม่เห็นผลดีนะครับแต่ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงปลายปีจะเริ่มส่งผลในทิศทางที่บวกนะครับความสำเร็จการเงินการงานเห็นผลดีนะครับและได้รับการตอบรับในทิศทางที่ดีครับที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้สำหรับชาวธาตุน้ำนะครับที่สองครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นนะครับหรือว่าสิ่งที่มองภาพที่จะเกิดขึ้นนี้เห็นผลในเชิงบวกนะครับการจากลาลบไปแล้วนะครับไม่มีเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะครับจะมั่นคงและถาวรมากยิ่งขึ้นอะไรที่เคยหมดใจจากลานะครับพันธะความสัมพันธ์มีปัญหานะครับจบลงเกิดขึ้นจะไม่เกิดขึ้นกับคุณอีกแล้วนะครับเพราะตัวคุณเองปรับตัวได้กับมันนะครับหรือเจอกับคนที่ถูกใจและเป็นคนที่ดีสำหรับชีวิตนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันเหมาะทั้งเรื่องของการเงินการงานและความรักนะครับอย่างที่ผมบอกไปอยู่ระดับมาตรฐานที่เสถียรมากๆสำหรับชีวิตนะครับที่สุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกและก็ราศีมีนนะครับที่สุดท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าความสุขเกิดขึ้นกับคุณผมบอกเลยว่าภาวะความเสถียรสำหรับชาวธาตุน้ำเห็นผลอย่างชัดเจนนะครับกรกฎพิจิกและก็มีนมีผลดีทั้งเรื่องของความรักการเงินและการงานการเริ่มต้นใหม่ความรักครั้งใหม่คนที่เข้ามาใหม่เนื้องานใหม่ๆนะครับหรือว่าสิ่งที่จะทำลงทุนใหม่ๆประสบความสำเร็จแบบทั้งหมดนะครับผมบอกเลยว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาจนถึงกลางปีไม่ส่งผลดีสำหรับคุณแต่ตั้งแต่กลางปีลงไปจนถึงปลายปีนะครับรอได้เลยครับจะประสบความสำเร็จใครที่ไม่เคยสมหวังกับเรื่องความรักหรืออยู่ในสถานะโสดก็จะเห็นผลดีสำหรับสถานะโสดนะครับหรือว่ามีความสัมพันธ์และมีความรักอยู่แล้วตั้งเป้าหมายว่าจะไปต่อในทิศทางอนาคตก็จะเห็นผลดีร่วมกันนะครับใครที่คาดหวังว่าอยากจะมีลูกมีบุตรอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้ความสำเร็จเกิดขึ้นกับชีวิตผมบอกเลยว่าเตรียมตัวรอได้เลยเห็นผลในทางที่ดีและประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเพราะชีวิตอยู่ในมาตรฐานของความเสถียรแล้วณเวลานี้ครับ